สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะ เจอกับผมที่เดิมเลยครับ บริษัทอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนครับ วันนี้เจอกับผมมีรถที่ตกแต่งพิเศษให้อีกหนึ่งคันนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้พิเศษมากๆเลยครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Cab 4 1.9 เกรด S กับงบออกรถเพียงแค่ 65,000 บาทเท่านั้นเองนะ 65,000 ตกแต่งให้แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาลูกค้าทางบ้านมาดูนะฮะว่ารถคันนี้ผมตกแต่งอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งมาหาลูกค้าถึงบ้านลูกค้า และยังไม่พอครับมีบริการจัดส่งให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับมาดูนะครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างนะครับ มาเลยครับมาเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Cab 4 1.9 เกรด S นะครับด้านหน้าของทางตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นงานตกแต่งของตัวชุดแต่ง S Sporty นะครับ เป็นสี two-tone นะ เป็นสีดำเงาสลับด้วยสีแดงแบบนี้นะครับ ด้านหน้ายังมาพร้อมตัวสเกิร์ตด้านหน้าครับ เป็นแบบนี้นะครับของ S Sporty นะฮะเป็นของ S Sporty นะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทรงสปอร์ตนะฮะ ต้องบอกว่าเปลี่ยนลุคเลยนะครับผม เพราะว่าคันนี้นะครับของเดิมจะเป็นล้อกระทะรถใช้งานธรรมดานะครับ แต่คันนี้มีการตกแต่งด้วยชุดแต่ง ต้องบอกว่า เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถน่าขับมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กลายเวลนะครับ เป็นงาน JS Racing นะครับผม ลายเวลขอบสีทองนะครับ ขนาดยางด้านหน้าครับเป็น 255 50 18 นิ้ว ด้านหน้าคันนี้จัดทรงโหลด 2 นิ้วนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวชุดแต่งนะครับ ก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ มีสติกเกอร์ S Sporty สีแดงแบบนี้นะ มีโลโก้ 77 ให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ตัวครอบกระจกเป็นสีดำเงาแบบนี้นะ แล้วก็ในตัวของตัวชุดแต่งก็ยังมาพร้อมตัว นะครับ เสาอากาศเป็นแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเป็นตัว S นะครับ มือเปิดประตู 4 บานนะครับ เป็นสี ดำด้านแบบนี้นะ มาจากตัวรถนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้นะ สเกิร์ตด้านข้างแบบนี้นะฮะ ตัวชุดแต่งยังมาพร้อมตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นตัวแก๊ปหลังตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อแยกนะครับ ก็มีแยกขายให้กับทางลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ เป็นล้อแม็กลายเวลเช่นกันนะครับ เป็นงาน JS นะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะเป็นสีดำเงานะครับ ขอบจะเป็นสีทองแบบนี้นะฮะ ล้อหน้าล้อหลังกว้างอยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ล้อจะไม่ล้นนะ ขนาดยางก็จะเป็น 255 50 18 เช่นกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะ นะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นแบบนี้ไฟท้ายออกแบบใหม่ค่อนข้างที่จะมีความสวยงาม แล้วก็มีความชัดเจนเวลาขับตอนกลางคืนนะครับ แบบนี้เลยนะ ด้านท้ายยังมาพร้อมตัวสเกิร์ตด้านท้ายของ S Sporty เช่นกันนะครับ พิเศษเลยครับถ้าเป็นตัว S นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและยังมาพร้อมตัวหน้าจอเครื่องเสียงหน้าจอขนาด 8 นิ้วด้วยนะฮะ กระบะ liner นะครับมีการติดตั้งให้กับทางลูกค้านะ กระบะ liner ติดตั้งให้กับทางลูกค้าของแถมมีประกันภัยชั้นหนึ่งกระบะ liner ติดฟิล์มให้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับมีให้ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้อะไรก็โทรเข้ามาคุยกันแล้วกันนะครับอยู่ที่งบประมาณของทางลูกค้านั่นเองนะครับ รอบคันก็จะประมาณนี้ นะฮะในส่วนของตัวสติกเกอร์77มีให้กับทางลูกค้านะนี่ครับ สติกเกอร์77ก็ติดตั้งให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับมาทีนี้มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ เชิญเลยครับ ในส่วนของตัวภายในนะภายในตัวนี้จะเป็นตัว S นะครับเป็นตัว S เบาะเดิมโรงงานจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะ เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับทรงสปอร์ตนะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นตัว S นะครับเป็นเบาะผ้าถ้าเป็นตัว L ก็เป็นเบาะผ้านะ เบาะหนังเฉพาะตัว Z เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นเบาะหนังนะ ฮะสามารถปรับเลื่อนได้นะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น3ก้านมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมาให้นะ ชุดหน้าจอเครื่องเสียงนะครับก็เป็นหน้าจอขนาด8นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมแอร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะแต่ถ้าลูกค้าต้องการเกียร์ออโต้ก็มีให้ด้วยเช่นกันนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 45,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับหน้าจอ MID นะครับบอกรายละเอียดต่างๆได้ครบถ้วนมากๆเลยนะ คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ห้องผู้โดยสารตอนหลัง กว้างขวางนั่งสบายนะครับ สำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะก็ถือว่านั่งสบายนะครับ โปร่งนะครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับไม่แข็งกระด้างนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับเบาะผ้าผมถือว่า นั่งสบายนะครับนั่งสบายกว่าเบาะหนังนะถ้าเป็นเบาะผ้าแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่ามันจะเก็บความร้อนแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เองนะฮะ โอเคตัวเบาะมี ISOFIX มาให้นะครับสำหรับ แถว3สำหรับแถว2นะครับมี ISOFIX มาให้นะครับทั้ง2ตำแหน่งเลยนะโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะได้รถดีๆสักคันเป็นตัว Isuzu นะครับผมแนะนำคันนี้รุ่นนี้เลยนะครับราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเป็นตัว4ประตูตัวเริ่มต้นนั่นเองนะกับงบออกรถเพียงแค่ 65,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งมาหาลูกค้าถึงบ้านลูกค้าไม่สะดวกมารับยังไงผมมีบริการจัดส่งให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็สามารถทักไลน์มาในช่องเพจนี้นะครับ Isuzu Sales จุ๊บนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้ก่อนแล้วกันฝากไว้หน่อยนะครับขับ 4S นะครับคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ